สวัสดีค่ะ เจอกันใน part ที่ สาม แล้วนะคะ เป็น part สุดท้ายกับเรื่องการเก็บเงินก้อนโตๆเอาไว้ใช้วันคาน แต่ถ้าใครไม่อยู่บนคานก็เก็บได้นะคะ กับ part ชวนวางแผนค่ะ วันนี้ขอแนะนำการวางแผนง่ายๆ สบายๆ เพื่อให้เป้าหมายการเก็บเงินหลังเกษียณของคุณเป็นจริงกับโครงการ iRetire ห้า เก็บเงินง่ายๆ สบายๆ สไตล์กรุงไทยแอกซ่านะคะ เพื่อความเข้าใจง่ายๆ ว่ามันเก็บกันอย่างไร ขอแบ่งเป็น สาม หัวข้อหลักๆนะคะ ข้อที่ หนึ่ง เลย ออมง่ายๆ สั้นๆ สบายๆ เพียง ห้า ปีเองค่ะ และที่สำคัญตอนอายุ หกสิบ เลือกรับเงินเป็นรายเดือนหรือรายปี ยาวไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า ได้ค่ะ ข้อที่ สอง สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษี คุณสามารถนำเงิน ประกันแบบบำนาญไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สามแสน บาทเลยทีเดียว กรณียังไม่มีประกันชีวิตมาก่อน สาม ได้รับความคุ้มครองชีวิตตลอดเส้นทางเราไม่อาจทราบได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราอาจจะโชคดีอยู่ได้รับเงินที่เราสะสมมาไว้ หรืออาจจะจากไปก่อนวัยอันควร แต่ถ้าเราได้จากไปอะค่ะแน่นอน เงินก้อนนี้จะถูกส่งต่อให้กับลูกหลานคนที่เรารักแน่นอน หรืออาจจะเป็นเงินเอามาจัดงานเราในวาระสุดท้ายโดยไม่รบกวนคนข้างหลังเลย แน่นอนค่ะ ถ้าเราจากไปแบบนี้เราจะได้จากไปแบบอนุสรณ์ไม่ได้จากไปแบบอุทาหรณ์ การที่เราจากไปแบบอนุสรณ์เนี่ยค่ะ ลูกหลานก็จะระลึกถึงเราค่ะ คุณเลือกได้ค่ะ ว่าจะเริ่มวางแผนเท่าไหร่ก็ได้ แต่มีคำกล่าวที่ว่าการปลูกต้นไม้ที่ดีที่สุดคือเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แต่เวลาที่ดีรองลงมาคือเวลาเดี๋ยวนี้ หากคุณอยากปลูกต้นไม้เดี๋ยวนี้ ก็ไม่ควรที่จะพลาดในการ inbox เข้ามาสอบถามใต้แฟนเพจ หรือ add เข้ามาสอบถามในไลน์ได้ ให้เราช่วยวางแผนเกษียณวางแผนทางการเงินเพื่อให้คุณบรรลุเป้าหมาย ประชาสัมพันธ์ทิ้งท้ายไว้ว่า โครงการดีๆ iRetire ห้า จะปิดการขายภายในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้ หากคุณกำลังมองหาอยู่ ก็ไม่ควรที่จะพลาดที่จะมีโครงการไว้ในครอบครอง สรุปทั้ง สาม คลิปเราได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง ก็หนึ่งเลยนะคะ ในช่วงชวนคิด เราได้คิดกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าหลังเกษียณอยากจะใช้เงินกันวันละเท่าไหร่ดี สอง ในช่วงทวนตระหนักต่อจากนี้ไปเราจะมีความตระหนักมากๆ ก่อนที่เงินเราจะออกจากกระเป๋าว่ามันเป็นความจำเป็นหรือมันเป็นความต้องการเราตระหนักแน่นอน สาม ก็คือ part วางแผน เรามีเครื่องมือดีๆ มาแนะนำการวางแผนของคุณให้บรรลุเป้าหมายการเก็บเงินไว้ใช้ยามเกษียณนั่นก็คือ iRetire ห้า ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดทั้ง สาม คลิป แล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ